หมอแอร์ถูกจับกุมที่จำหน่ายยาเสียสาวโดยสั่งซื้อจากอย.มีเงินหมุนเวียนถึง 400 กว่าล้านบาทเลยค่ะ ทำไมแพทย์ถึงจำหน่ายยาเสียสาวได้ และยาเสียสาวคืออะไรกันแน่ ประเด็นแรกทำไมอย.ถึงอนุญาตให้มีการจำหน่ายยาเสียสาวได้ ยาเสียสาวจัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 2 ห้ามจำหน่ายทั่วไปต้องสั่งผ่านโดยแพทย์ หรือผ่านระบบอย.เท่านั้น กรณีหมอแอร์สั่งซื้อยาเสียสาว ในชื่อคลินิก 12 แห่ง เก็บยาจำนวน 170,000 เม็ดในมูลค่าหลายสิบล้านบาท เจ้าหน้าที่ตรวจพบการกระทำผิด สั่งสอบวินัยร้ายแรงทันที ประเด็นที่ 2 ยาเสียสาวคืออะไร ยาเสียสาวคือยาอัลฟาโซแลม เป็นเบนโซไดอาซปีน รักษาอาการวิตกกังวล ตื่นตระหนกและนอนไม่หลับ ออกฤทธิ์เร็วภายใน 20-30 นาที ลดความวิตกคลายกล้ามเนื้อ ทำให้ง่วง ซึม และสูญเสียความทรงจำระยะสั้น ทำไมถึงเรียกว่ายาเสียสาวหรือยาเสียตัว ไม่มีสีและสีไม่เด่น และสามารถละลายในเครื่องดื่มได้ง่าย เมื่อผสมกับแอลกอฮอล์หรือยาอื่น จะทำให้ผู้ดื่มง่วงมาก เดินเซ พูดเบาและลืมเหตุการณ์ จะถูกใช้ในกลุ่มมิจฉาชีพเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ หรือขโมยทรัพย์ อย.อนุญาตให้ใช้ยาอัลฟาโซแลมได้ แต่เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้น และต้องควบคุมอย่างเข้มงวด เมื่ออยู่ผิดระบบ เช่น จำหน่ายนอกระบบ หรือผสมในเครื่องดื่มโดยมิชอบ กลายเป็นยาเสียสาวที่ผิดกฎหมายและอันตราย